สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวในประเทศไทยกันบ้างนะคะ วันนี้เรามากันที่โรงแรม Grande Centre Point Space Pattaya นะคะ เป็นโรงแรมที่ เปิดเมื่อไม่นานมานี้เอง แต่ก็เปิดมาได้สักพักแล้วนะคะ พวกเราก็เพิ่งได้มีโอกาสมากันวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวห้องให้ดูว่าเป็นยังไง อันนี้เราก็จองเป็นห้องธรรมดาสุดนะคะ ราคาที่จองมา 7,200 นะคะ ก็จองเป็นวันธรรมดานะคะ ราคาก็เอาเรื่องอยู่ ก็มาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรกันบ้างนะคะ ตามมาเลย มาถึงก็จะมีกระจกนะคะ เต็มตัว ทรงโค้งอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ แบบแขวน เขาก็จะมีชุดคลุมให้2ชุดนะคะ มีไม้แขวนเสื้อให้ แล้วก็มีตู้เซฟนะคะ มีลิ้นชัก โอเค ไดร์เป่าผม แล้วก็ข้างล่างนะคะ ก็มีเป็นรองเท้า slipper นะคะ อันนี้ก็เป็นตู้เย็นนะคะ เขาก็จะมีน้ำมาให้2ขวด มีน้ำอัดลมกระป๋องหนึ่ง แล้วก็น้ำผลไม้กล่องหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เป็นถังใส่น้ำแข็งน้ำเปล่า แล้วก็กานะคะ กาน้ำชา นี่คือไฮไลท์ของห้องเขาเลยนะคะ ก็คือถ้าปิดไฟหมดปิดผ้าม่านนะคะ ยิ่งตอนกลางคืนก็น่าจะสวยนะคะ
ของจริงสวยกว่าในกล้องนะครับ
ค่ะ มันก็จะเป็น feel แบบ
อลังนะ
space อวกาศ
อวกาศ
vibe หน่อยๆนะคะ ตามชื่อตามคอนเซปต์โรงแรมของเขานะคะ ก็จะมีแสงออโรราหน่อยๆนะคะ อันนี้เราก็จองเป็นเตียงแฝดมานะคะ
เป็นไงนะ
นุ่มมากสบายมาก คือแบบ สมราคาเขาอะเนาะ
หมอนก็มีให้เลือกหลายใบ
ใช่ค่ะ โอ้ คือแบบ
เป็นไง
ดีอะคือถ้าเทียบกับที่ญี่ปุ่นที่เราไปอะเนาะ คือแบบยังไงโรงแรมประเทศไทยก็
ยังไง
the best ที่สุดนะคะ ตรงนี้ที่ผนังนะคะ เขาก็มีลูกเล่นเป็นไฟระยิบระยับเป็นดาวต่างๆนะคะ
สวยมาก
ก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆของเขานะคะ อันนี้ลิ้นชักตรงนี้ก็จะเป็นเซตชากาแฟนะคะ ตรงนี้น่าจะเสียเงินเนาะ น่าจะเสียเงินเพิ่มปะ
เสียเหรอไม่น่านะ
ไม่รู้มันมีขนมน่ะ กินได้หรอ
ไม่รู้อาจจะได้
นี่ก็เป็นลิ้นชักทั่วไปนะคะ แล้วก็มีทีวีจอใหญ่นะคะ เป็นทีวีสมาร์ททีวีทั่วไปนะคะเดี๋ยวเราเปิดให้แสงเข้ามาหน่อย เปิดแล้วก็เป็นไงคะ สวย เป็นโซฟาเบดนะคะ นั่งเล่นนอนเล่นได้ ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะ ไว้ทานข้าว เล็กๆน้อยๆตรงนี้ได้นะ มีเก้าอี้2ตัวนะ แล้วก็มีปลั๊กไฟให้ชาร์จนะคะ
โอ้ขนาด
ด้านนอกนะคะ ก็จะมีชุดเก้าอี้โต๊ะ1ชุดนะคะ อันนี้เป็นราวตาก ผ้าเปียกนะคะ ก็แข็งแรงทนทาน
แค่นี้
เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำภายในห้องกันบ้างดีกว่านะคะ มาเลยค่ะ นี่ เข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับ โถสุขานะคะ ก็มีไฟ อวกาศตามคอนเซปต์ของโรงแรมด้วย แต่ว่าที่พิเศษก็คือนี่ เหมือนที่ญี่ปุ่นเลยอะ ก็คือมีฟังก์ชันแบบญี่ปุ่นเลยนะ ฉีดก้นฉีดสำหรับผู้หญิงนะคะ แล้วก็
มีเป่าแห้งเลยมีเป่าแห้งเลย
ได้มีเป่าแห้ง มี full flush แล้วก็ small flush แบบ กดน้ำแบบเบาๆก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะคะ ปกติเลยมีน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ตัวกระจกเขาเนี่ย เป็นกระจกแบบดิจิตอลนะ คือไม่รู้ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะ แต่คือก็โชว์แบบเวลาโชว์อากาศ โชว์อุณหภูมิอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็มีกระจกแต่งหน้านะคะ
เปิดไฟได้
โอ้เปิดไฟได้ อันนี้ก็ซูมยันรูขุมขนเลยนะคะ ก็ สาวๆก็ชอบเลยแต่งหน้าอย่างนี้
อีก
เปลี่ยนสีได้นะ นะเปลี่ยนเป็นสียังไงอ่ะ
นี่ไง นี่ไง
อ๋อ มีไฟขาวไฟส้มนะ ตรงนี้ก็มีอุปกรณ์ในห้องน้ำปกตินะคะ
นี่ไง
ทั่วไปก็มีหมวกอาบน้ำหวี ที่โกนหนวด บอดี้โลชั่น แปรงสีฟันทั่วไปนะคะ มาด้านนี้นะคะ เราก็จะเจอกับอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่เลย ก็สามารถ แช่น้ำในอ่างได้นะคะ อันนี้เปิดปิดนะคะ
อันนั้นเปิดน้ำเปิดปิด
ปรับร้อนเย็นได้ตามปกตินะคะ มีฝักบัวด้วยนะ ทุกคน เหมือนที่ญี่ปุ่นเลยเนาะ แต่ว่าอ่างบ้านเราก็คือใหญ่กว่ามากๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำแบบมี บานกระจกนะคะ ก็คือกระจกก็ทำแนบชิดสนิทไม่มีน้ำรั่วออกมาเลย เขาก็ยกพื้น มาให้ด้วย ยกพื้นปูนมาให้ น้ำจะได้ ไม่กระเซ็นออกมานะคะ ด้านในนะคะ มันก็จะมี ที่นั่งนะคะ มีที่นั่งแล้วก็ มี ฝักบัวนะคะ มีฝักบัวสองแบบ แบบใช้มือแล้วก็แบบที่อยู่ข้างบนหัวเรานะคะ แล้วก็มีพวก ครีมอาบน้ำแชมพู ครีมนวดนะคะ ตามปกติ ก็แอบติดนิดนึงว่าให้น้อยไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเราก็มากัน3คนใช้ไม่พอนะคะ ต้องไปหาซื้อเพิ่ม แต่ว่าผลิตภัณฑ์เขาก็หอม หอม คือรู้ว่าแบบใช้ของดีอะค่ะ ก็สำหรับคลิปรีวิวโรงแรม Grande Centre Point Space พัทยานะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็ยังไง ทุกคนถ้ามีโอกาสมาพัทยานะคะ มาลองพักที่นี่กันได้นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นโรงแรมที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสวนน้ำ kids club สปา หรือนวดต่างๆนะคะ มีให้เยอะมากๆเลย ก็เดี๋ยวตรงส่วนอื่นเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันให้อีกรอบนะคะสำหรับห้องพักนี้ก็เราก็จองเป็นแพ็กเกจอาหารเช้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีว่าอาหารเช้าตอนเช้าเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ งั้นไปกันเท่านี้ก่อนนะคะ
สำหรับมื้อเย็นของพวกเราเล่นสวนน้ำกันมาเหนื่อยๆแล้วก็ไม่อยากออกไปไหนค่ะ เราจองเป็นบุฟเฟ่ International Dinner เป็นบุฟเฟ่ของทางโรงแรมนะคะ ที่ห้องอาหาร Orbit Restaurant ตั้งอยู่บนชั้น 6 สำหรับวันธรรมดาก็จะเป็นบุฟเฟ่นานาชาติค่ะ แต่ถ้าเป็นวันศุกร์กับเสาร์เขาก็จะเป็นซีฟู้ดบุฟเฟ่นะคะ
ค่ะ
ราคาผู้ใหญ่ 725 บาท ราคาเด็ก 310 บาทเด็กอายุต่ำกว่า
เด็ก
6 ปีทานฟรี ลายบุฟเฟ่แน่น มีอาหารนานาชาติให้เลือกทานมากมาย มี food stall ที่มีเชฟทำอาหารสดใหม่ 3 แบบ ทั้งสเต็ก พาสต้า และอาหารอีสาน อาหารอิตาเลียนอย่างสปาเกตตี้ เฟรนช์ฟราย มักกะโรนีบาร์อาหารญี่ปุ่น
บา
ปลาแซลมอน ซาชิมิ ไข่หวาน ปลาซาบะดอง ซูชิหน้าต่างๆ อาหารจีน ติ่มซำ ซาลาเปาหลากหลายมากมาย ออเดิร์ฟต่างๆทานไม่ถูกเลยค่ะ
เลือก
โซนเครื่องดื่ม soft drink น้ำอัดลม น้ำผลไม้ Slurpee น้ำดื่มเพื่อสุขภาพ ชากาแฟของคาวเสร็จแล้วก็ต้องมาต่อกันที่ของหวานค่ะ
ของ
มีของหวานเค้ก ช็อกโกแลตฟองดู เบเกอรี่ ขนมปัง ป๊อปคอร์น ไอศครีม soft serve ให้น้องๆ หนูๆ เลือกทานกันแบบจุใจ อยากกินทุกอย่างเลยแต่ขอบอกว่ากินไม่หมดจริงๆ ค่ะ ลายอาหารเยอะแบบจัดเต็มขนาดนี้ นี่ขนาดมากินวันธรรมดานะเนี่ย สำหรับรายอาหารเช้าเขาก็จะมี 3 รอบด้วยกันนะคะ เราเลือกเข้ารอบ 7 โมงครึ่งถึง 9 โมงค่ะ พนักงานที่นี่เขาก็บริการรวดเร็วและจัดการอย่างมีระบบ ที่นั่งก็มีให้เลือกนั่งเยอะมากนะคะ ถึงแม้ว่าแขกของโรงแรมจะเยอะก็ตาม แต่เราก็ไม่ต้องรอเลยค่ะ ตื่นเช้ามาหิวหิวเข้ามาก็ทานได้เลยรายบุฟเฟ่ก็แน่นจัดเต็มเยอะยิ่งกว่าช่วงเย็นอีกค่ะ มี food stall ทั้งบะหมี่หมูตุ๋น ผัดคะน้าหมูกรอบ โจ๊ก ข้าวมันไก่ ข้าวต้มกุ้ยก็มีนะ หรือว่าใครอยากทานแบบจัดหนัก ก็มีกับข้าวไทยทานกับข้าวสวยร้อนๆ ให้เลือกมากมาย หรืออยากทานแบบ American breakfast เขาก็มีทั้งออมเล็ต ไข่ดาว ไข่กระทะ หรือไข่เบเนดิก ใครไม่อยากรอก็มีลายอาหารให้ตักเองแบบไส้กรอก แฮม เบคอน แพนเค้ก วาฟเฟิล มัฟฟิน เบเกอรี่ และขนมปังร้อนๆ มีแยมหลายรสให้เลือกกันแบบจุกๆ ของหวานก็จัดเต็มเหมือนเดิม มีทั้งโดนัท เค้ก ครัวซอง คุกกี้ ปาท่องโก๋ และอื่นๆให้เลือกทานอีกมากมาย ที่เห็นทั้งหมดนี้รวมอยู่ในราคาค่าห้องแล้วนะ เรามาดู Facility ของโรงแรมกันบ้างนะคะ ในระหว่างที่เข้าพักโรงแรม เราสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้ทั้งหมดนี้เลยค่ะ Astro Club มีเกมและกิจกรรมให้เลือกเล่นมากมาย Kids Club ของเล่นและกิจกรรมสำหรับเด็กๆ Gravity Fit Club ฟิตเนสสุดล้ำที่มีเทคโนโลยีสุขภาพในบรรยากาศของโลกอนาคต Interactive Wall ผู้เข้าพักสามารถร่วมเล่นกิจกรรม Interactive Wall นี้ได้ Sky Pool สระว่ายน้ำบนชั้นดาดฟ้าของโรงแรมวิวเมืองพัทยา Steam Sauna and Sea View Jacuzzi ออนเซ็นและซาวน่าในส่วนนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ และไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือสวนน้ำแสนสนุกในธีมอวกาศ มีทั้งโซนเด็กเล็ก โซนเด็กวัยอนุบาล โซนผู้ใหญ่ และทะเลเทียม มีลานกิจกรรมของเล่นกลางแจ้งสำหรับเด็กด้วยค่ะ มีสวนด้านข้างโรงแรมที่ตกแต่งด้วยบรรดาดาวเคราะห์ในจักรวาลต่างๆ เหมาะกับเป็นจุดถ่ายรูปสวยๆ มากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ทุกการเข้าพักโรงแรม เขาก็ยังมีกิมมิคน่ารักน่ารักให้เราเล่นด้วยค่ะ เขาจะให้เป็นเหรียญโทเค็น ตัวเหรียญนี้เราสามารถนำไปแลกของที่ระลึก หรือเล่นตู้คีบตุ๊กตา และแลกเครื่องดื่มขนมที่ Odd Cloud Tea Room ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปรีวิวโรงแรม Grande Centre Point Space พัทยา คลิปนี้พวกเราได้เข้าพักจริงๆนะคะ ไม่ได้รับค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นค่ะ ถือว่าเป็นอีกทริปที่ประทับใจมากค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราต่อไปด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ คอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยวที่พัทยา กวางก็ขอแนะนำโรงแรมนี้ให้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่กับคลิปรีวิวโรงแรมอื่นๆได้ค่ะ อย่าลืมติดตามช่อง KwangJoeJpung ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย